แดดเช้ายังไม่แรง ลมเย็นพัดผ่านหลังคาบ้านไม้สองชั้น เสียงไก่ขันแว่วมาแต่ไกล ในครัวเล็กๆด้านหลังบ้าน หญิงสาวร่างเล็กเดินเท้าเปล่าเข้ามา ผมยาวถูกรวบหลวมๆ มือค่อยๆเปิดฝากระทะ กลิ่นข้าวใหม่หอมอ่อนๆลอยมา เธอตักข้าวใส่ปิ่นโตเงียบๆ แววตาไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้า เธอชื่อแป้ง ลูกสะใภ้คนใหม่ของบ้านหลังนี้ แต่งเข้ามาได้เพียง6 เดือน แต่รู้สึกเหมือนอยู่มาเป็นปี ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าบ้าน เธอรู้ตัวดีว่าไม่ได้ถูกต้อนรับ ไม่มีขันหมากไม่มีแตรวง มีแค่เสียงสั่งให้ช่วยล้างจาน แม่ผัวชื่อป้าศรี อายุเกือบ60 ดวงตาดูเสียงดังน้ำเสียงเย็นชา ทุกคำพูดเหมือนมีหนาม แป้งไม่ใช่คนพูดมาก เธอเลือกเงียบ ยอมฟัง ยอมทำ ยอมทุกอย่างเพื่อความสงบ แต่ความสงบในบ้านนี้ไม่มีจริง เพราะทุกอย่างที่เธอทำไม่เคยดีพอในสายตาแม่ผัว ล้างจานไม่สะอาดก็โดนบ่น รีดผ้าไม่ตรงก็โดนแขวะ แกงจืดไปก็โดนดุ เผ็ดไปก็โดนประชด แป้งไม่เคยเถียง ไม่เคยขึ้นเสียง เธอเพียงก้มหน้ายิ้มจางๆแล้วทำใหม่ ต้นผัวของแป้งไม่ใช่คนร้าย แต่ไม่เคยปกป้องเธอ เขาเงียบทุกครั้งที่แม่บ่นเมีย เงียบเหมือนคนไม่เกี่ยว เงียบจนเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเขารู้ไหมว่าเธอเจ็บ แป้งตื่นตี 5ทุกวัน หุงข้าวทำกับข้าวซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างห้องน้ำ แม้วันที่เป็นไข้ตัวร้อนมือสั่นเธอก็ยังลุกมาทำ เพราะรู้ว่าแม่ผัวไม่ชอบคนอิดออด กลางวันถ้าเธอพักแค่ไม่ถึงชั่วโมง ก็จะได้ยินเสียงป้าสีไอในลำคอ เป็นสัญญาณว่าอย่ามานั่งเฉย ให้ลุกไปทำอะไรสักอย่าง บ้านนี้ไม่เคยมีคำว่าลูกสะใภ้ มีแค่คนอยู่ในบ้านที่ต้องทำงานทุกอย่างโดยไม่ถาม แป้งเริ่มเคยชินกับคำว่าเหนื่อยแต่ต้องทำ เริ่มชินกับคำว่าอยู่ให้ได้ แต่ในใจเธอเริ่มมีคำถาม ว่าแบบนี้คือชีวิตครอบครัวจริงๆหรือเปล่า เธอคิดถึงบ้านเก่า คิดถึงแม่ที่ชื่อยายทอง ผู้หญิงใจดีที่พูดน้อยแต่คมทุกคำ ก่อนแต่งแม่เคยพูดว่า อย่าคิดว่าบ้านผัวคือบ้านเราถ้าเขาไม่ให้เรารู้สึกแบบนั้น ตอนนั้นเธอหัวเราะ แต่ตอนนี้น้ำตาไหลในห้องน้ำทุกคืน ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ เพราะเธอไม่อยากให้ใครว่าเธออ่อนแอ มือที่ล้างจานทุกวันเริ่มด้าน หลังที่ก้มถูพื้นเริ่มล้า ใจที่เคยอ่อนโยนเริ่มชา แต่เธอยังไม่หนี ยังไม่กลับบ้าน เพราะเธอเชื่อว่าสักวันคนดีจะได้รับสิ่งดี เธอไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาเมื่อไหร่ แต่เธอเลือกจะรอเงียบๆ แดดสายเริ่มแรง ลมร้อนพัดเข้ามาทางหน้าต่างห้องครัว กลิ่นข้าวไหม้ลอยฟุ้งในหม้อที่ตั้งทิ้งไว้ แป้งรีบยกหม้อออกจากเตา ล้างหม้อเงียบๆ ควันร้อนลอยขึ้นปะทะหน้า ป้าสีเดินเข้ามาในครัวพอดี กวาดตามองรอบๆแล้วขมวดคิ้ว เธอไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาก็แรงพอจะกดหัวใครให้ต่ำได้ แป้งวางหม้อเปล่าไว้ข้างซิง หยิบหม้ออีกใบมาเตรียมต้มใหม่ เธอรู้ว่ายังไงก็ไม่รอดสายตาแม่ผัว วันนี้เธอจะทำแกงส้มผัดถั่วและทอดไข่เจียว เธอชิมน้ำแกงก่อนตักใส่ถ้วย รสเปรี้ยวกลมกล่อมพอดี ไข่เจียวกรอบนอกนุ่มใน ข้าวสวยร้อนพอดีมือ ทุกอย่างดูพร้อมสำหรับมื้อเที่ยง แต่เมื่อวางอาหารลงโต๊ะ ป้าสีก็แค่ปลายตามองแล้วพูดเบาๆเหมือนบ่นกับตัวเองว่าแค่เนี่ย แป้งก้มหน้าตักข้าวให้ทุกคนโดยไม่เถียง เธอนั่งกินเงียบๆข้างต้น ผัวของเธอที่เอาแต่ก้มหน้ากินโดยไม่พูดอะไร ไม่มีใครถามว่าเธอกินหรือยัง ไม่มีใครมองว่าเธอเหนื่อยหรือเปล่า แป้งไม่ต้องการคำชมมากมาย แค่คำว่าอร่อยดีก็พอใจแล้ว แต่ในบ้านนี้คำธรรมดาที่สุดยังไม่มีใครยอมพูดให้เธอฟังเลยสักครั้ง หลังจากกินข้าวเสร็จ ป้าสีเดินกลับห้องไปอย่างเงียบๆ โดยไม่ช่วยเก็บจานสักใบ ต้นก็เดินตามขึ้นไปเปิดทีวีในห้องไม่หันกลับมามองเธอแม้แต่ครั้งเดียว แป้งเก็บจานถูโต๊ะล้างถ้วยล้างช้อน เสียงน้ำไหลจากก๊อกดังกลบเสียงในใจที่เริ่มหนักขึ้นทุกวัน เธอทำความสะอาดครัวทั้งบ่าย ก่อนจะหยิบจักรเย็บผ้าเก่าขึ้นมาเย็บผ้าข้างบ้านตามออเดอร์ แม้จะไม่มีใครเห็นแต่เธอหวังว่าจะมีคนเห็นคุณค่าเธอบ้าง แต่เมื่อเสียงจักรดังได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ป้าสีก็เดินมาชะโงกหน้า พูดเสียงแข็งว่าเย็บอะไรเสียงดัง แป้งรีบปิดจักรก้มหน้ารับคำโดยไม่กล้าตอบกลับ หัวใจที่เคยอ่อนโยนเริ่มรู้สึกชา เหมือนโดนตบเบาๆทุกครั้งที่เธอพยายามทำอะไรเพื่อบ้านนี้ ไม่ว่าเธอจะดีแค่ไหนจะขยันเท่าไหร่ เธอก็ยังเป็นคนนอกในบ้านหลังนี้อยู่ดี ไม่ใช่ลูกในไส้ ไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์พูด แค่เป็นคนที่ต้องก้มหน้าและอดทนให้ได้มากที่สุด แต่ในใจลึกๆของเธอเริ่มบอกตัวเองว่า วันหนึ่งเธอจะไม่ใช่คนนอกในชีวิตของตัวเองอีกต่อไป วันนั้นอาจยังมาไม่ถึง แต่เธอจะเริ่มเดินให้ไกลจากความรู้สึกไร้ค่าแบบนี้ทีละก้าว ด้วยมือของเธอเอง ตะวันยังไม่ขึ้น เสียงไก่ขันจากบ้านหลังข้างๆแว่วมาแต่ไกล ลมเช้าเย็นเฉียบพัดเข้าทางหน้าต่างครัว แป้งตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 5ลุกเงียบๆไม่ให้ใครได้ยิน ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจากกะละมัง มือค่อยๆจุดเตาแก๊ส ใส่ข้าวสารลงหม้อ หยิบไข่หยิบหมูสับเตรียมทำกับข้าวเช้า เธอทำไปเงียบๆเหมือนหุ่นยนต์ ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงคนคุย มีแค่เสียงน้ำเดือดในหม้อ เมื่อข้าวสุกกับข้าวเสร็จ เธอตักใส่ถ้วย เรียงไว้บนโต๊ะ ช้อนถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย ต้นลงมานั่งกินโดยไม่พูดอะไร ป้าสีเดินตามลงมาช้าๆ กวาดตามองโต๊ะด้วยแววตานิ่งเฉียบ ไม่มีคำชม ไม่มีคำว่าอร่อย มีแค่เสียงวางช้อนดังแข็ง แล้วคำบ่นเบาๆเกี่ยวกับผักที่เธอใส่มากไป แป้งนั่งกินข้าวเงียบๆหลังทุกคนลุกจากโต๊ะ เธอเคี้ยวข้าวไปทั้งที่ใจรู้สึกกลืนอะไรไม่ค่อยลง หลังมื้อเช้าเธอเก็บจานทั้งหมดไปล้าง เช็ดโต๊ะถูพื้นครัว ต่อด้วยซักผ้ากองโตที่แม่ผัวกับผัวใส่ทั้งอาทิตย์ เสื้อในเสื้อผ้ากางเกงถุงเท้า ทุกชิ้นต้องขยี้ด้วยมือ บิดด้วยแรงที่แทบไม่เหลือ แดดสายเริ่มแรง เธอยังอยู่หน้าบ้าน ก้มหน้าแขวนผ้าลงราว เหงื่อไหลอาบขมับ แต่ไม่หยุดมือ ป้าสีเดินออกมาสะบัดเสื้ออีกตัวใส่มือเธอ บอกให้ซักเพิ่มเพราะลืม แล้วเดินกลับเข้าไปแบบไม่มีคำขอบใจ แป้งรับเสื้อไว้ไม่พูดอะไร ก้มหน้ากลับไปที่กะละมังน้ำ ตอนบ่ายเธอกวาดบ้านถูบ้าน ล้างห้องน้ำห้องใหญ่ เช็ดหน้าต่างทุกบาน ขัดซอกพื้นจนมือเปื่อย เมื่อหมดงานบ้านเธอหยิบจักรเย็บผ้าขึ้นมาเย็บงานลูกค้าข้างบ้าน หวังว่าจะได้ค่าจ้างไว้ซื้อสบู่กับผงซักฟอกเอง แต่งานเย็บได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ป้าสีตะโกนเรียกให้ไปเก็บผ้า แล้วบ่นว่าทำไมผ้าถึงไม่แห้งดี เธอรีบวางงานวิ่งไปเก็บผ้า เช็ดให้แห้งอีกครั้ง ก่อนจะกลับมาเย็บต่อด้วยความรู้สึกว่า เธอไม่ใช่ลูกสะใภ้แต่คือคนรับจ้างที่ไม่มีวันได้ค่าจ้าง ไม่มีวันได้พัก ไม่มีแม้แต่คำว่าดีแล้ว ในแต่ละวัน เธอทำมากกว่าคนงานทั้งบ้าน แต่ไม่มีใครมองเธอเป็นเจ้าของบ้าน ไม่มีใครถามว่าเหนื่อยไหม ไม่มีใครถามว่าอยากพักไหม ไม่มีใครคิดว่าเธอควรได้อะไรกลับมาเลย มีแค่คำสั่งที่ไม่จบ และคำบ่นที่ไม่มีวันหมด เธอเริ่มชินกับคำว่าต้องอดทน แม้จะเริ่มล้าไปทั้งร่าง แต่ใจยังยืนอยู่ตรงเดิม เธอเชื่อว่าถ้าเธอยังทำดียังพยายาม วันหนึ่งฟ้าคงเห็น แต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่า ฟ้าที่เธอเฝ้ามองอยู่มันห่างเกินเอื้อมมากขึ้นทุกวัน ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี แป้งก็นั่งอยู่ปลายเตียง มือกุมหน้าท้อง รู้สึกปวดหน่วงมาหลายวัน แต่เธอก็ยังลุก ยังเดิน ยังทำหน้าที่เหมือนเดิม มือเปิดฝากระทะอย่างช้าๆ เตาแก๊สลุกขึ้นพร้อมไอน้ำจากหม้อต้มจืด เธอหั่นผักทั้งที่มือสั่น ตาก็ล้าเพราะนอนไม่พอ เมื่อกับข้าวเสร็จ เธอตักใส่ถ้วยเหมือนเคย วางเรียงหน้าจานข้าว แต่ป้าศรียังคงบ่นเหมือนทุกวัน บอกว่าแกงเค็มไป ข้าวแข็งไป ไข่เจียวอมน้ำมัน ต้นไม่พูดอะไร แค่ก้มหน้ากินเหมือนคนไม่รับรู้ แป้งนั่งมองทั้งสองคนเงียบๆ ตักข้าวเข้าปากทั้งที่ไม่หิว เมื่อทุกคนลุกจากโต๊ะ เธอเก็บจานเหมือนเดิม ยืนล้างจานพร้อมน้ำตาที่เริ่มเอ่อ หยดน้ำจากก๊อกปะปนกับหยดน้ำจากดวงตาเธอ ไหลลงจานขาวใบหนึ่งที่ล้างไม่เสร็จ เธอรีบเช็ดหน้าเบาๆ กลัวใครเห็น กลัวจะโดนว่าอ่อนแอ ทั้งที่ในใจ มันเริ่มบีบแน่นจนหายใจไม่ออก หลังจากทำงานบ้านเสร็จ เธอกลับเข้าห้องเงียบๆ หยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมากำไว้แน่น เปิดโทรศัพท์เก่าๆที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต เปิดดูข้อความเก่าจากยายทอง มีเพียงข้อความเดียวที่เธออ่านซ้ำหลายสิบครั้ง อย่าฝืนใจตัวเองจนไม่เหลืออะไรเลยนะลูก เธออ่านแล้วน้ำตาไหล เธอไม่ตอบข้อความนั้น ไม่อยากให้แม่รู้ว่าเธอล้าแค่ไหน เธอวางโทรศัพท์ไว้ข้างหมอน นอนตะแคงกอดตัวเองไว้แน่น หัวใจเหมือนโดนบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แดดบ่ายส่องผ่านผ้าม่าน เธอลุกขึ้นมานั่ง มองมือที่ด้านจนเริ่มแตกลาย มือที่เคยนุ่มกลายเป็นมือแม่บ้าน มือที่เคยวาดฝันว่าจะทำอาหารให้ลูก กลับกลายเป็นมือที่ทำให้คนที่ไม่เคยมองเธอเป็นครอบครัว เธอหายใจลึกแล้วลุกขึ้นเดินไปหยิบจักรเย็บผ้า หยิบผ้าเก่าที่ยายเคยส่งมาให้ เธอเริ่มเย็บลายดอกเล็กๆ มือนิ่งแต่ใจสั่น เย็บไปน้ำตาก็ไหลไป เงียบๆแบบไม่มีเสียง เธอไม่โกรธใคร ไม่โทษใคร เธอแค่เสียใจที่ความดีไม่เคยเพียงพอสำหรับบ้านหลังนี้ ความอดทนที่เคยคิดว่าแน่นหนา เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ เธอไม่รู้ว่ามันจะพังเมื่อไหร่ แต่เธอรู้ว่ามันเริ่มไม่เหมือนเดิมแล้ว แดดสายเริ่มส่องลอดหน้าต่างครัว เสียงกาน้ำเดือดดังอยู่บนเตา แป้งยืนชงกาแฟให้ป้าสี มือยังเปื้อนแป้งแห้งจากการนวดแป้งทอดกล้วย ป้าสีนั่งดูทีวีอยู่หน้าบ้าน เธอวางถ้วยกาแฟลงโดยไม่พูดอะไร แล้วรีบกลับเข้าครัว บนชั้นวางของเก่าๆในมุมห้องมีผ้าไหมบ้านทอมือผืนหนึ่งที่ยายทองเคยส่งมาให้ เธอหยิบมันขึ้นมาคลี่ออก สีสันเรียบง่ายแต่ลวดลายสวยจับตา มือเธอลูบไปบนผืนผ้าช้าๆ เหมือนกำลังปลอบใจตัวเอง ในหัวเริ่มมีภาพลางๆ ภาพตอนเด็กที่นั่งมองแม่กับยายทอผ้าใต้ถุนบ้าน เธอยิ้มจางๆ เป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายสัปดาห์ แป้งหยิบโทรศัพท์เครื่องเก่ามาเปิดกล้อง ถ่ายภาพผ้าทอนั้นในแสงธรรมชาติ เธอโพสต์ลงกลุ่ม Facebook ท้องถิ่น เขียนแค่ว่าผ้าทอมือจากแม่และยายทอจากใจคนบ้านนา ไม่ได้หวังขาย แค่อยากให้ใครสักคนเห็นคุณค่าของสิ่งที่เธอผูกพัน เวลาผ่านไปไม่ถึงครึ่งวัน มีคนกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าอยากได้ผืนแบบนี้ เธออ่านข้อความพวกนั้นด้วยใจเต้นเบาๆ มีบางอย่างอบอุ่นในอกที่ไม่เคยรู้สึกมานาน มีคนทักแชทมาสั่งซื้อผืนแรก ราคาไม่ได้มากแต่สำหรับแป้งมันเหมือนแสงสว่างในใจ เธอขอบคุณเบาๆในใจ รีบพับผ้าอย่างเรียบร้อย แล้วออกไปที่ร้านพัสดุหน้าปากซอยด้วยรอยยิ้มจางๆ บนถุงพัสดุเธอเขียนชื่อผู้รับด้วยลายมือที่สั่นเล็กน้อย มือไม่สั่นเพราะกลัว แต่มันตื่นเต้น กลับถึงบ้านป้าสียังนั่งอยู่ที่เดิม ต้นยังนอนเล่นมือถือในห้อง ไม่มีใครสังเกตว่าเธอหายไป1 ชั่วโมงเต็ม เธอยังล้างจานเหมือนเดิม ยังซักผ้าเหมือนเดิม แต่ในใจไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะวันนี้เธอรู้ว่า โลกข้างนอกยังมีที่ว่างให้คนที่เธอเป็นจริงๆ ไม่ใช่แค่ลูกสะใภ้ในบ้านที่ไม่มีตัวตน คืนนั้นเธอเย็บปากกระเป๋าผ้าผืนเล็ก แนบกับผ้าไหมที่ยายส่งมาอีกผืน เธอวางแผนในหัวอย่างช้าๆว่าจะทำเพิ่มอีกกี่ชิ้น ว่าจะเก็บเงินจากออเดอร์แรกไว้ยังไง ไม่มีใครรู้เลยว่า ผู้หญิงที่เมื่อเช้ายังโดนบ่นว่าเทขยะไม่หมด กำลังวางรากฐานชีวิตใหม่ในมุมเงียบๆของบ้าน ไม่ใช่เพื่อหนีใคร แต่เพื่อวันหนึ่ง เธอจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง เช้าตรู่วันใหม่ แป้งตื่นก่อนฟ้าเปิด ทำงานบ้านตามปกติ ต้มข้าวล้างจานถูพื้นซักผ้า แต่ในใจมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป เหมือนมีกำลังใจซ่อนอยู่ในมุมเงียบๆของหัวใจ หลังงานบ้านเสร็จเธอแอบเปิดโทรศัพท์เก่า ดูยอดข้อความในแชท มีคนสนใจผ้าทอมากขึ้น บางคนถามว่ามีลายอื่นไหม บางคนขอจองหลายผืน เธอตอบทุกคนอย่างนอบน้อม ใช้เวลาหลังมื้อเย็นนั่งแพ็คของ ใช้ถุงซิปใส่พับผ้าเรียบ เขียนชื่อผู้รับด้วยลายมือตัวเอง บางครั้งต้องแอบนั่งแพ็คในห้องน้ำ เพราะป้าสีเริ่มสงสัย แม่ผัวยังไม่รู้ว่า ลูกสะใภ้คนที่เธอใช้เหมือนทาสกำลังกลายเป็นเจ้าของรายได้เล็กๆ แป้งเริ่มขอให้ยายทองสั่งผ้าเพิ่ม ยายกับชาวบ้านที่นั่นยินดีทอให้เพราะได้เงินเพิ่มเข้าหมู่บ้าน ทุกเย็นเธอรีบออกจากบ้านเอาของไปส่งที่ร้านพัสดุ เดินกลับมาเงียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางวันเธอทำยอดขายได้วันละ500 บางวันถึง1,000 บาท เธอไม่เอาเงินไปใช้ฟุ่มเฟือย แค่เก็บไว้เงียบๆในซองผ้าสีขาวซ่อนไว้ใต้ผ้าปูที่นอน จากผืนแรกที่ขายได้10 บาทกำไร วันนี้เธอมียอดจองสะสมเป็นหมื่น มีร้านค้าเริ่มติดต่อขอไปลงตามตลาดนัด งานแฟร์ในชุมชน เธออยากไปใจจะขาด แต่อยู่ในบ้านนี้ยังต้องเก็บเงียบ ป้าสียังใช้เหมือนเดิม ยังบ่นเรื่องซักผ้าไม่ขาวพอ ยังแขวะเรื่องกับข้าวจืด ต้นก็ยังเหมือนเดิม เงียบกับทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเมีย แป้งยิ้มบางๆระหว่างที่ยืนตากผ้า แดดอุ่นๆทำให้ผ้าแห้งเร็ว แต่ใจก็อุ่นขึ้นเหมือนกัน เธอเริ่มวางแผนว่าจะเก็บเงินถึงเท่าไหร่ถึงจะกล้าออกงานจริงจัง ตอนเย็นเธอพับเสื้อที่เพิ่งซักเก็บเข้าตู้ มือหนึ่งถือผ้าอีกมือจับโทรศัพท์ที่มีคนโอนเงินเข้ามาอีก700ไม่มีใครในบ้านรู้ ไม่มีใครถาม ไม่มีใครเห็นรอยยิ้มบางๆที่เกิดขึ้นขณะวางเสื้อลงลิ้นชัก แต่เธอรู้ตัวเองดี ว่าเธอไม่ได้เป็นแค่คนซักผ้าอีกต่อไปแล้ว เธอคือคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ และทุกขั้นที่เดิน ไม่ได้มีเสียงปรบมือแต่เต็มไปด้วยแรงใจที่เธอปั้นขึ้นมาด้วยตัวเอง เช้าตรู่วันหนึ่ง แป้งเดินออกจากบ้านด้วยกระเป๋าผ้าใบใหญ่ มือถือถุงของเล็กๆอีกหลายใบ เธอแจ้งป้าสีว่าจะกลับไปเยี่ยมยายทอง ป้าสีพยักหน้าแบบไม่ใส่ใจ ต้นก็เงียบเหมือนทุกครั้ง แป้งขึ้นรถสองแถวออกเดินทางกลับหมู่บ้านเก่าที่เธอจากมา ระหว่างทางเธอมองท้องนาไกลสุดลูกหลูลูกตา ต้นไม้เรียงกันเป็นแถว บ้านไม้ยกพื้นประปราย เมื่อถึงหน้าบ้านหลังเก่า ยายทองนั่งรออยู่หน้าชาน แป้งยกมือไหว้แล้วรีบโผล่เข้าไปกอดแม่แน่นๆ เธอวางของลงทีละถุง มีทั้งผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าทอบ้านบ้านที่ยายเคยสอนไว้ตั้งแต่เด็ก เธอเปิดบัญชีธนาคารในสมุดเล่มเก่าให้ยายดู ตัวเลข5 หลักที่เธอหามาด้วยสองมือ ยายทองยิ้มบางๆ แต่แววตาเต็มไปด้วยความภูมิใจ แป้งเล่าให้ยายฟังเรื่องออเดอร์เรื่องลูกค้า เรื่องร้านพัสดุหน้าปากซอย เธอชวนยายกับเพื่อนบ้านช่วยทอผ้า แจกไหมแจกฝ้ายแจกลายผ้า บรรยากาศใต้ถุนบ้านเริ่มคึกคัก เสียงฟืมเสียงกระตุกเส้นเสียงหัวเราะของหญิงสูงวัยในหมู่บ้าน แป้งเดินดูทีละหลัง เก็บตัวอย่างผ้าจดชื่อคนทอถ่ายรูปไว้ใช้โปรโมท มีคนอาสาช่วยตัดเย็บเป็นกระเป๋า มีคนช่วยสานหูหิ้วจากหวายท้องถิ่น วันเดียวเธอมีของเตรียมส่งมากกว่า10 ชุด ค่าจ้างตกอยู่ที่ผืนละ100-200 แต่ทุกคนดีใจเหมือนได้ทอง แป้งใช้เงินที่เก็บมาซื้อจักรเย็บผ้า2 ตัว ซื้อตู้เก็บไหมซื้อกระสอบใส่ผ้าอย่างดี เธอไม่ได้แค่กลับมาเยี่ยมบ้าน แต่เธอกลับมาเพื่อยกบ้านขึ้นมาทั้งหลัง คืนนั้นเธอนอนกับยาย ลมพัดเย็นเสียงจิ้งหรีดร้องแผ่วๆ เธอนอนตะแคงหันหน้าไปหายาย ใจรู้สึกแน่นๆแต่เป็นแน่นแบบอิ่ม อิ่มใจที่ได้กลับมาอย่างไม่อาย ไม่ว่างเปล่า ไม่ใช่คนที่เคยถูกมองว่าไม่มีค่า เธอหลับลงพร้อมรอยยิ้ม และรู้ในใจว่า นี่แหละคือบ้านที่แท้จริง แป้งกลับมาถึงบ้านตอนเย็น ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เสียงจักจั่นร้องแผ่วเบา เธอถือกระเป๋าผ้าใบเดิม แต่เต็มไปด้วยของใหม่ ผ้าทอจากยายทอง กระเป๋าฝ้ายจากเพื่อนบ้าน เมื่อเดินเข้าบ้าน ป้าสีเหลือบตามองแวบหนึ่ง ไม่พูดอะไร แค่ขยับตัวลุกไปดูในครัว ต้นเดินลงมาหยิบมือถือจากโต๊ะ เงียบเหมือนเคย แป้งวางของเงียบๆ จัดเข้ามุมห้องเล็กที่เคยใช้เย็บผ้า วันรุ่งขึ้น เธอเริ่มจัดของเตรียมส่งอีกล็อต แพ็คของตามรายชื่อ พับเรียบร้อยเหมือนเดิม แต่วันนี้พัสดุเยอะกว่าทุกครั้ง วางเรียงจนล้นมุมห้อง เสียงซองเทปกาวเสียงกระดาษฉีกเริ่มดังถี่ขึ้นทุกวัน ป้าสีเริ่มเดินผ่านบ่อยขึ้น ชำเลืองมองกองผ้ากองกล่อง ถามเสียงเบาๆว่าทำอะไร แป้งตอบสั้นๆว่าขายของ แล้วก้มหน้าทำต่อ ป้าสีไม่พูดอะไร แต่วันต่อมาเริ่มเดินเข้ามาชิดขึ้น หยิบผ้าดูทีละผืน ดูสีดูลายดูเนื้อผ้า แล้วพูดเบาๆว่าสวยเหมือนกันแฮะ จากที่เคยไม่เคยมอง เริ่มมองนานขึ้น เริ่มถามมากขึ้น วันนี้ใครสั่ง ได้กำไรเท่าไหร่ ขายยังไง ใช้อะไรแพ็ค ต้นเริ่มเห็นด้วยว่าเมียตัวเองมีเงินเข้าเกือบทุกวัน เขาไม่ได้ว่าอะไร แต่เริ่มช่วยถือกล่องเวลาไปส่งพัสดุ ป้าสีเริ่มทำเสียงอ่อนลง เริ่มเอาน้ำมาให้ตอนแป้งนั่งเย็บผ้า เริ่มเล่าว่าตอนสาวๆก็เคยขายของเหมือนกัน แป้งฟังเงียบๆ ไม่เถียงไม่แขวะไม่ประชด เธอรู้ดีว่าคนเปลี่ยน เพราะเริ่มมองเห็นสิ่งที่เคยดูถูก วันหนึ่งป้าสีถามว่าจะให้เธอไปช่วยออกบูธไหมถ้ามีงานนอกบ้าน เธอยิ้มบางๆแล้วตอบสั้นๆว่าถ้ามีจะบอก ตอนเย็นวันนั้น ป้าสีเดินไปบอกเพื่อนบ้านว่า ลูกสะใภ้ฉันเก่งนะตอนนี้มีคนจองผ้าหลายเจ้าแล้วล่ะ คำพูดนั้นแป้งได้ยินจากห้องครัว เธอเงียบแต่น้ำตาซึม ไม่ใช่เพราะดีใจที่แม่ผัวชม แต่เพราะรู้ว่าคนที่เคยมองเธอไม่มีค่า วันนี้เริ่มเห็นว่าความพยายามของคนเงียบๆก็มีเสียงในแบบของมัน แม้เสียงนั้นจะดังช้าแต่มันชัดเจนกว่าเสียงบ่นทุกคำที่เคยได้รับ งานโอท็อปประจำอำเภอเริ่มต้นขึ้น เต็นท์หลากสีตั้งเรียงรายกลางลานวัด เสียงคนเดินคึกคักตั้งแต่เช้า แป้งนั่งหลังแผงผ้าทอของตัวเอง โต๊ะเล็กๆที่วางสินค้าบ้านๆแต่ดูอบอุ่น ผ้าฝ้ายผ้าไหมกระเป๋าทอมือเรียงกันเป็นระเบียบ ป้ายชื่อแป้งผ้าทอใจ เขียนด้วยลายมือธรรมดาธรรมดา คนมุงดูแน่น มีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนในพื้นที่ บางคนรู้จักเธอจากโพสต์ในกลุ่ม บางคนเห็นจากไลฟ์ที่เธอถ่ายเมื่อวาน ยอดขายครึ่งวันแรกทะลุหมื่น มีออเดอร์จองยาวไปถึงเดือนหน้า ต้นยืนช่วยคิดเงินเก็บของส่งถุงด้วยสีหน้าที่ไม่เคยทำมาก่อน ป้าสียืนอยู่มุมเต็นท์แต่งตัวเรียบร้อยผูกผ้าพันคอสีเดียวกับผ้าทอที่แป้งขาย เธอไม่พูดมาก แค่ช่วยหยิบของจัดของยิ้มกับลูกค้าแบบที่ไม่เคยเห็น เมื่องานเริ่มซาแป้งเช็ดเหงื่อหยิบเงินมานับเบาๆข้างหลังเต็นท์ ป้าสีเดินเข้ามานั่งข้างๆ หยิบผ้าผืนหนึ่งขึ้นมาดู ลูบไปช้าๆ แล้วพูดเสียงแผ่วว่าสวยจริงๆ เธอไม่ได้ขอเงิน ไม่ได้อวดอ้าง แค่ยิ้มเบาๆ แล้วบอกว่าผืนนี้ให้แม่ค่ะ ป้าสีชะงักไปนิด ดวงตานิ่งเงียบ มือค่อยๆวางผ้าลงตัก เธอไม่ได้พูดคำขอโทษ แต่สายตาเหมือนพูดแทนทุกอย่างที่เคยเกิด ต้นนั่งลงข้างเมีย มองหน้าทั้งสองคน ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงดัง มีแค่ความเงียบที่อบอุ่น เหมือนคนในครอบครัวจริงๆ ครั้งแรก บ่ายวันนั้นป้าสีเป็นคนเดินถือถุงผ้าแจกนามบัตรให้ลูกค้า บอกทุกคนว่า ร้านนี้ลูกสะใภ้ฉันเอง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความภูมิใจ ไม่มีใครรู้ว่า หญิงคนนี้เคยบ่นเคยดูถูกเคยเหยียบลูกสะใภ้คนนี้มากแค่ไหน แต่วันนี้เธอยอมลดตัวยอมรับยอมยืนอยู่ข้างคนที่เธอเคยมองต่ำ และแป้งก็ไม่เคยถือโทษ เธอยิ้มให้กับทุกการเปลี่ยนแปลง เพราะเธอรู้ดีว่า คนที่เคยอยู่ใต้เท้า ถ้าเขาไม่โกรธ วันหนึ่งก็อาจกลายเป็นคนที่มีมือไว้ดึงทุกคนขึ้นพร้อมกันได้ แสงแดดยามเช้าส่องลองผ้าม่านห้องเย็บผ้า ลมเบาๆพัดผ่านผืนผ้าที่แขวนอยู่มุมห้อง กลิ่นกาแฟลอยมาแตะจมูก เสียงช้อนกระทบแก้วดังเบาๆจากครัว วันนี้ไม่ใช่แป้งที่ตื่นก่อนใคร แต่เป็นป้าสีที่หุงข้าวเตรียมกับข้าว เธอยืนผัดผักเงียบๆข้างเตา หันไปมองแป้งที่กำลังพับผ้าในห้องเย็บ ต้นช่วยเช็ดโต๊ะจัดของเตรียมถุงกระดาษไว้ส่งของ บ้านหลังนี้ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงบ่นกลายเป็นบ้านที่เงียบแต่น่าอยู่ ทุกอย่างดูอบอุ่นแม้ไม่ได้พูดอะไรมาก บนผนังห้องแขวนกรอบรูปใบหนึ่ง เป็นรูปแป้งยืนยิ้มหน้าบูธในงานจังหวัด ข้างๆมีป้าสียืนถือกระเป๋าผ้า ถัดมาเป็นประกาศเกียรติคุณ ผู้ประกอบการชุมชนต้นแบบที่แป้งเพิ่งได้รับเมื่อเดือนก่อน ลูกค้าสั่งจองล่วงหน้าเต็ม3 เดือน ผ้าที่เคยขายวันละผืนตอนนี้กลายเป็นยอดส่งรายสัปดาห์หลายร้อยชิ้น ชาวบ้านในหมู่บ้านยายทองมีรายได้ประจำ เด็กๆกลับมาเรียนต่อได้เพราะมีเงินค่าเทอม แป้งไม่ได้เป็นแค่ลูกสะใภ้ของบ้านนี้ แต่เป็นเจ้าของกิจการเล็กๆที่กลายเป็นเสาหลักของครอบครัว รายได้ที่เธอเคยเก็บซ่อนใต้ผ้าปูเตียงวันนี้กลายเป็นเงินที่จ่ายค่าไฟทั้งบ้าน เธอซื้อจักรเย็บผ้าใหม่ให้ป้าสีหนึ่งตัว พร้อมกล่องไหมสีพิเศษสำหรับหัดเย็บ ป้าสีนั่งเงียบๆจับผ้าทีละผืนลูบเบาๆอย่างถนอม ไม่มีเสียงบ่นไม่มีเสียงดูถูก มีแต่รอยยิ้มจางๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ต้นเริ่มพูดกับเมียมากขึ้น เริ่มขับรถพาไปส่งของ เริ่มฟังมากกว่าพูด บ้านหลังเล็กที่เคยเต็มไปด้วยความอึดอัด วันนี้มีลมหายใจของความเข้าใจ แป้งยังเหมือนเดิม ยังยิ้มเงียบๆ ยังลุกแต่เช้า ยังซักผ้าด้วยมือ แต่ไม่ใช่เพราะถูกสั่งให้ทำ เป็นเพราะเธออยากทำให้บ้านนี้เป็นบ้านจริงๆสักที เธอไม่เคยตะโกนไม่เคยอวดไม่เคยทวงคืนสิ่งที่เคยถูกพราก แต่วันนี้ทุกคนในบ้านให้กลับมาเองด้วยใจ